สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aimmie Thai USRN นะคะ วันนี้เนมก็จะมาอัปเดตในหลาย ๆ เรื่องที่อิมนะคะหายไปนานมาก ขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำงานหนักมาก ประมาณ ห้า เดือนได้ปะเออ เพราะว่าพอเราเป็นตัวจริงใช่ไหมทุกคนเราก็ทำงานหนักมากเว้ยแล้วเราก็แบบว่าไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเลย แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟัง แล้วก็วันนี้เนี่ยแม่เราก็ส่งของมาจากไทยนะคะ ทุกคนกล่องใหญ่มาก เป็นของกิน แล้วเราก็เพิ่งไปช้อปปิ้งที่เอ่อร้านเอเชียมาก็คือได้ของกินมาเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟัง เดี๋ยวเราจะมา unbox กล่องนี้ก่อนนะคะทุกคน เฮ้ยมันส่งเร็วมากอะทุกคน คือแม่เราเพิ่งส่งมาเมื่อแบบวันสองวันอะแล้วจริงๆอะมันจะได้วันที่สิบเจ็ดใช่ปะแต่ว่าวันนี้มันได้แล้วว่า โอ้ส่ง ดี เอช แอล นะคะทุกคน คือแบบว่าเร็วมาก เราบอกให้แม่สั่งแบบพวกอาหารของแห้งอะไรเงี้ย
A few moments later.
เดี๋ยวนี้เราก็จะมาแบบว่าแกะไปแล้วก็ เอ่อพูดคุยกันไปอะเนาะในหลายๆประเด็นใช่ปะที่แบบว่าเป็นการอัปเดตชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตแล้วก็เอ่ออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนอยากรู้กันไหม แต่ก็คืออยากเล่า <laughs> อยากเล่าให้ทุกคนฟัง
อันดับแรกเลยนะ ตอนนี้ก็คือเดือนพฤศจิกาใช่ปะ หนาวมากค่ะ หนาวแบบ <laughs> หนาวมือแข็งอะทุกคน คือด้วยความที่เราอะเป็นคนขี้หนาวอยู่แล้วใช่ปะ เออ แล้วนี่ก็คือแบบขนาดอยู่บ้านอะคือทุกคนรู้ว่าพ่อแม่รู้ ทุกคนรู้ว่าฉันเป็นคนขี้หนาวอยู่แล้ว แล้วมาถึงตอนนี้ก็คือแบบโอ๊ยแบบทั้งลมก็แรงแล้วก็แบบตอนเช้าตอนเดินไปทำงานใช่ปะ เราก็ต้องจอดรถที่ที่จอดรถใช่ไหมแล้วมันก็จะมีสะพานสะพานหนึ่งอะทุกคน พอเราเดินผ่านสะพานนั้นอะจะเข้าไปในอาคารทำงานอะคือมันหนาวมากแล้วเป็นสะพานแล้วก็จะมีแบบแม่น้ำแบบเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วคือมันหนาวแบบมันแบบบอกไม่ถูกอะทุกคนแบบหน้าหน้าเย็นหน้าสั่น ว้ายได้ของมาแล้วนะคะอันดับแรกก็คือ อันนี้เป็นสติกเกอร์ของอีฉัน อันนี้ แม่ยัดมาให้ ตึงๆ แล้วก็มีแปรงสีฟันนะคะ เพราะว่าอะไร รู้สึกว่าแปรงสีฟันที่ของของไทยอ่ะ มันดีเว้ยหรือว่าไม่รู้เหมือนกันนะ เราชอบใช้ของไทย อันนี้นะคะ แป้งนะคะ แป้งเราใช้ Product of Thailand นะคะ คือที่เขียนคิ้ววันเนี้ย คือแบบที่หนึ่งอะทุกคน เราเราอาจจะยังไม่เคยลองของแบบว่าของเมืองนอก แบบว่าพวกอนาตาเซียนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่า อืม อันนี้แหละคือที่หนึ่งในใจเลย ผ้าอนามัยค่ะ
ผ้าอนามัยค่ะ
อุ๊ย อันนี้เป็นแบบ เป็นลาบนะคะ อันนี้คือชอบมาก
นี่ อันนี้จะเป็นซอสเครื่อง อันนี้เป็นเอ่อ อันนี้เป็น อันนี้เป็นสามเกลอ อันนี้เป็นซอสลาบเหนือ นี่ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ น้ำเงี้ยวค่ะ น้ำเงี้ยวได้มาสองอันนะคะ เงี้ยวสองสามสี่อันเลยค่ะ แล้วนี้ก็เป็นแกงของเพื่อนที่อร่อยมากทุกคน คือเราก็ไม่ได้จะทำแกงอ่อมอย่างเดียวใช่ปะเราก็แบบเอามาผัดเอามาคืออร่อยอะเออเป็นแบบ
คือพริกแกงไทยคือแบบ จึ้งที่สุดอะคือเราเพิ่งมารู้ซึ้งของแบบคุณค่าของพริกแกงไทยก็ตอนที่เรามาอยู่เมืองนอกเลยทุกคน
กุ้งแห้งค่ะ แล้วก็นี้อะไรอ่ะเอ้ยพะโล้ค่ะ พอดีเลยทุกคน เพราะว่า เพราะว่าอะไร ไปร้านเอเชียมาแล้วได้อะไร นี่โชว์ก่อนหนึ่ง หนึ่งสองสามปึ้ง หมูสามชั้นค่ะ เออ พริกลาบเหนือ พริกลาบเหนือนี่มาเป็นกระปุกเลย อันนี้เอ่อผงต้มยำมาอันเดียวพอเพราะว่ารู้สึกว่ายังมีอยู่ อันนี้แกงฮังเลกับพะแนง พะแนงไม่ได้ซื้อมาเยอะอะเพราะว่าที่เนี่ยมีขายอยู่นะ เราก็เลยซื้อมากระปุกหนึ่งแกงฮังเลค่ะ
พูดถึงเรื่องอาหารการกินเนาะเราเรามาอัปเดตกันเลยแล้วกัน เราก็ยังรู้สึกว่าอาหารอเมริกันอะเรายังไม่ค่อยที่จะแบบชอบกินสักเท่าไหร่นะถ้าเปรียบเทียบกับอาหารไทย ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้เป็นบางมื้ออย่างอาทิตย์หนึ่งอะ ก็ให้กินจริงอะก็จะประมาณ สองถึงสาม วันอะไรเงี้ยก็แบบ กินทีหนึ่งเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยอยากกินบ่อยเนาะการอยู่เมืองนอกอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าของการกินอาหารไทยแบบมากๆเลยอะทุกคนใช่ไหมว่าตอนที่อยู่ไทยอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แบบชอบกินอาหารไทยอะไรขนาดนั้นใช่ไหมแต่พอเรามาอยู่เมืองเมืองนอกอะมาอยู่แบบว่าที่ที่มันไม่มีอาหารไทยไม่ได้มีคนขายทุกวันเลยเนาะ เราก็รู้สึกว่าคือเวลาที่เราได้กินอาหารไทยทีหนึ่งอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอะได้ใกล้บ้านมากขึ้นแล้วก็เราก็ได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งของเราที่เขาก็ไปอยู่เมืองนอกเหมือนกันนะเขาก็บอกว่าคือแบบพอเขากลับไปไทยได้กินอาหารไทยน้ำตาไหลเลยอะเราก็เออเข้าใจเลยอะเพราะว่ามันมันหากินยากเนาะที่เนี่ย ขนาดเครื่องปรุงเครื่องแกงอะไรเงี้ยถ้าไม่ส่งมาหรือว่าถ้าเราไม่ไปร้านเอเชียมันก็ไม่ได้มีขาย
ยาดมค่ะ ไม่ได้ดมมานานมากรู้สึกมีความสุข ชื่นใจค่ะชื่นใจมากค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะที่แม่ส่งมาให้ เราก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูเอเชียเอเชียช็อปกันเลยดีกว่าที่เราไปช้อปปิ้งมานะอีกอยู่อีกเมืองนึงเราไปกับเพื่อนเรา เออก็หมดไปประมาณเก้าสิบเหรียญดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้าง
อ่ะพูดถึงเรื่องของการทำงานเรารู้สึกว่าพอเราเป็นตัวจริงใช่ไหมเราอะรู้มากขึ้นว่าเราอะต้องทำอะไร step ในการทำงานอะมันจะ flow ในหัวเว้ยทุกคนเออแต่ว่าเออเรารู้สึกว่าในการ assign บางครั้งมันก็ไม่ค่อยมีความยุติธรรมเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกที่แต่ของเราอะคือเขาจะ assign ตามห้องใช่ไหมแบบว่าสมมติที่เราอยู่ห้องสิบเก้าห้องยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะไรเงี้ยเราก็จะอยู่ห้องนั้นตลอดการขึ้นเวรในล็อกหนึ่งของเราอย่างเช่นเราขึ้นเวรสองวันหรือสามวันซึ่งเรารู้สึกว่าบางครั้งอ่ะคนไข้อ่ะมันก็หนักใช่ไหมแล้วแบบว่าบางครั้งอ่ะมัน
สมมติว่ามันมันหนักเทอยู่ที่ห้องเราอะเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ assign ตามความ acuity อะเขาไม่ได้ assign ตามความหนักของคนไข้อะเขา assign เป็นห้องซึ่งเราไม่ชอบเลยอยากให้เขาปรับแบบอยากให้ assign ตามความหนักเบาของคนไข้สมมติถ้าถ้าคุณได้เคสหนักแบบต้องเจาะน้ำตาลทุกหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยอีกสี่คนของคนไข้ของคุณอะก็ควรจะเป็นคนไข้ที่เบาหน่อยไม่ใช่ว่าแบบคนไข้ต้อง feed ต้องแบบว่าต้องให้ยาทุกสองชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ป่ะเออเราก็แบบเดี๋ยวค่อยไปคุยกับ manager เนาะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันต้องเป็นเปลี่ยนแปลงแบบทั้ง unit เลยอะซึ่งมันก็อาจจะต้องขอความคิดเห็นจากเพื่อนร่วมงานหลายๆคน แล้วก็ค่อยไปคุยกับ manager อะไรเงี้ยทีเดียวเนาะเรื่องของการทำงานเรารู้สึกว่าเราก็ flow มากขึ้นนะเราก็เริ่มแบบรับเวรเพิ่มแล้วว่าทุกคน ก็เราก็ทำแบบอาทิตย์ละสี่วัน บางครั้งเนี่ยเราก็ทำอาทิตย์ละห้าวันนะคะเออจุกเลยขึ้นเวรแบบฉ่ำๆรัวๆแบบโอ้ย ลงเวรมาปวดหัวเลยอะว่าพอลาสลิปเงินเดือนมาแล้วก็แบบ ฉันโอเคละความเหนื่อยทั้งหมดก็คือหาย
โอเค เรามาดูกันว่าเราได้อะไรมา นี่นะ Thai basil กะเพราไทยนะคะ เรารู้ได้ไง เราก็ดมกลิ่น เออกลิ่นเนี้ยกะเพราไทยจริงๆเราได้มาสองอันนะคะมันเป็นกำกำนิดนิดเดียวมากๆอ่ะ เออ อันเนี้ยหนึ่งจุดสามหกแล้วก็ ผักเราก็เราไม่ได้ซื้อผักมาเยอะนะ เรารู้สึกว่าผักที่เนี่ยที่เอ่อ American grocery ก็มีค่อนข้างเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ picky ในเรื่องของผักอะไรมากมาย แล้วก็มีนี่ เอ่อคะน้าฮ่องกงปะหรือเอาคะน้าฮ่องเต้ เออ อันนี้ไม่ไม่ค่อยได้กินนานนะ ไม่ค่อยเจอ บางทีถ้าเจอมันก็จะเหี่ยวๆใช่ปะแต่อันเนี้ยคือดี แล้วก็เรามาดูเครื่องปรุง อุ้ยเราได้นี่แก บะหมี่เหลืองก้อนค่ะ ไม่รู้จะมาทำอะไร แต่ว่า เราอะชอบทำก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมอยู่ที่เนี่ยแล้วก็เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งเป็นก้อนเออ อันนี้ ก้อนละเท่าไหร่อะเหมือนก้อนรู้สึกว่าก้อนละก้อนละหนึ่งมั้งหนึ่งเหรียญอะไรเงี้ยไม่แพงมาก อันนี้คือโรตีนะคะ พอเราเห็นเนี่ยเราก็คิดถึงอะไรรู้ปะโรตีบ้านเราค่ะที่แบบแบบบีบแตรขายโรตีอะไรเงี้ยราดนมเลย เออฉันก็เออเอาลองค่ะลองมันไม่ได้แพงมากนะสามเหรียญมั้งรู้สึก อันนี้อยากจะโชว์ค่ะพอฉันเห็นเนี่ยฉันก็คือแบบหยิบเลยค่ะข้าวต้มมัดค่ะนี้เขาเรียกว่าอะไร banana sticky rice นะคะอันนี้ Asia best นะคะ product of Thailand โคชูจังนะคะมาทำแบบ เออหมูย่างเกาหลงเกาหลี อุ้ยอันนี้ลืมโชว์เห็ดเข็มทองนะคะอันนี้เดี๋ยวเราว่าเราจะมาทำเรามาจะมาทำเอชาบูเอ่ออันนี้เป็นอะไรอะ Chinese barbecue sauce แล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นซอสหมูแดงนะเราจะลองมาหมักดู อันนี้ลิ้นจี่กระป๋องค่ะ อีกแดะนะคืออันนี้อีกแดะ Product of Thailand นะคะ มั่นใจได้ซื้อหยิบค่ะ แล้วก็อันนี้วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นน่าจะน่าจะมาจากจีนอันเนี้ย ก็ไม่พลาดนะเราหยิบมาสองอัน อันนี้ เป็นเส้นอะไรไม่รู้ว่าเนี้ย เราก็เห็นเพื่อนเราหยิบมาเราถามว่ามันอร่อยไหมเพื่อนเราก็บอกว่าเออมันอร่อยดีนะมาต้มแล้วก็ผัดนะเราจะลองทำแตงแดนมาม่าเกาหลีนะคะพลาดไม่ได้เราเราอันนี้เป็นแบบแห้งนะทุกคนเพราะว่าเรามีแบบน้ำละ นี่ค่ะสุดท้ายอีกสองอันเนี้ย แพงใช้ได้เด้ออันนี้น่าจะประมาณสิบสี่นะสิบสี่เหรียญอันนี้เท่าไหร่เนี่ย เอาจะว่ารู้สึกน่าจะ แปดจุดเก้าเก้า นะ มีหมูสไลด์นะคะ ชาบูต้องเข้านะ เดี๋ยวทำเลย ที่เนี่ยมันไม่ค่อยมีหมูสไลด์ขายทุกคนเราแบบ เราเซ็งมากเวลาที่เราอะไปช้อปปิ้งใช่ไหมไป grocery อะไรเงี้ย หมูมันน้อยมาก เราไม่รู้ว่าคนที่เนี่ยเขาไม่ค่อยกินหมู เขาไม่ค่อยเหมือนยังไงอะเขากินแต่ไก่กับเนื้อกันนะเนาะ แล้วก็หมูเนี่ยมันจะมีแค่บางส่วน มันจะมี tenderloin สามชั้นน่าจะมีนานๆทีนะ แล้วก็ pork chop มันจะมีแค่นี้มันมันไม่แซ่บอะขาหมูขาหมูอะไรมันก็ไม่มีคากิอะไรก็ไม่มี เออ บางทีก็อยากกินแบบว่าพวกต้มเลือดหมูก็บอกว่ามโนเอาเลย <laughs> เก็บไว้ เก็บไว้แล้วค่อยไปกินทีเดียวเออ โอเค แล้วก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยที่เราซื้อจาก Asia Shop อะเก้าสิบเหรียญนะคะ แพงไหมทุกคน แพงอยู่นะ แต่ว่าก็ยอมอะเพราะว่ามันยังไงอะเราไม่ได้แบบมีโอกาสได้ไปบ่อยๆอะเนาะ เราให้เราเห็นว่าอะไรมันน่ากินนะเราก็เลยซื้อมา
โอเคเรามาอัปเดตถึงเรื่องการทำงานผ่านไปแล้วรู้สึกว่า มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น เราเริ่มแบบว่าทุกคนบางคนที่เขามาใหม่เขาก็จะเริ่มมาถามเราแล้วว่า เอ้ย อันนี้อยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ย เราก็จะเริ่มแบบอ่ะเออ อยู่มันพอสมควรแล้วเลยก็พอพอรู้เนาะว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ย ก็พอจะแนะนำเขาได้บ้าง แล้วก็พอจะแบบเออ ตรงนี้อยู่ตรงนั้นนะเธอเข้าไปตรงนั้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปุ๊บปั๊บปั๊บอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้เก่งมากแบบถึงขั้นแบบว่าโปรอะไรเงี้ย บางอย่างเราก็ต้องเปิดโปรโตคอลอยู่เนาะ ต่อไปเขาอาจจะแบบ train ให้เราเป็น charge nurse แต่เราไม่ค่อยอยากเป็นทุกคนเรารู้สึกว่า มันต้องใช้ความรับผิดชอบเยอะอะแล้วก็ เอออาจจะยังไม่อยากเป็นตอนนี้ แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่ ตอนนี้ก็ขอทำแบบเป็น เขาอยู่ <laughs> เขาอยู่ตัวคนเดียวก่อนนะ เออรับผิดชอบตัวเองก่อน ทำไปเรื่อยตอนนี้เราน่าจะใกล้ครบ หนึ่งพัน ชั่วโมงแล้วทุกคน เป็นไงล่ะ เออแบบหกเดือนเนาะ รู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมาก ก็เลยอีกไม่เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงหรอ ก็เหลืออีกประมาณเยอะประมาณ สี่พัน ห้าพัน กว่าชั่วโมงเนาะที่เราจะต้องทำให้ครบ แต่เรารู้สึกว่าเราน่าจะจบสัญญาได้เร็วอยู่ถ้าเราทำอาทิตย์ละสี่วันถึงห้าวันอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าเราไม่เหนื่อยมาก ข้อดีของที่นี่ก็คือตารางเวรเราเลือกได้นะ เวลาที่เราจบ orientation แล้วอะเราก็จะเลือกตารางเวรได้เนาะ เราก็จะทำ วันหยุดออกมาเลยค่ะ คริสต์มาสค่ะ ปีใหม่ค่ะอีฉันรันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการอัปเดตเรื่องชีวิตนะคะ โดยรวมเนี่ย หนาวแล้วนะคะ ก็ต้องซื้อแบบเสื้อกันหนาวกันหนาวอะไรมา ใดๆนั้นเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะผ่านไปได้อยู่ คนอื่นผ่านไปได้ เราก็ต้องผ่านไปได้นะคะ แค่เตรียมตัวให้ดี ทุกอย่างเริ่มอยู่ตัวแล้ว ทุกอย่างเริ่มเริ่มแบบว่าเริ่มเข้าที่เข้าทาง เราเริ่มมีความรู้สึกว่าไม่ได้เหงาอะไรขนาดนั้นแหละ เพราะว่ามีเพื่อนมีสังคม วันก่อนก็ไปเจอพี่คนไทยมานะคะ เขาก็พาไปบ้าน พาไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เอ้ย คนที่เนี่ยเขาก็มีความ nice มีความน่ารัก มีความแบบเป็น community อะไรเงี้ยอยู่นะ น่าจะจบคลิปเท่านี้ เอ่อ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตต่อนะ ไปแล้วค่ะ มาอัปเดตเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปจัดของก่อน เพราะว่าของเยอะมาก ดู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  นี่ ของเต็มเลยอ่ะ เออ ใดๆ เยอะจริงนะคะ เดี๋ยวเรา ไว้เราจะลงคลิปนะคะ ถ้าเราสมมติเราทำอาหารเนี่ย เดี๋ยวไว้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะเป็นช่วงของ fall หรือว่าฤดูใบไม้ร่วง เราเนี่ยขับรถไปเที่ยวแถวปาร์คเวย์นะคะ ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชม อันนี้ฉันก็ไปเดินเล่นนะคะ เออ ชม ชมอะไร ความแห้งแล้ง เออ เตรียมต้อนรับฤดูหนาวนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาค่ะ แต่ก็สวยอยู่นะ ดูแสงแดด เออ ใดๆ อันนี้ก็เป็นทางเดินทางปั่นจักรยานนะคะ เออ ร่มรื่น เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาลงในช่วงของ winter แล้วก็ snow ให้ทุกคนได้ชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย